สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวก็พาเพื่อนๆเข้าสวนนะคะ หลังจากที่หน้าฝนเริ่มเบาบางลงนะคะ น้ำก็เริ่มลดลงบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ทิ้งความเสียหายไว้ให้กับเรานะคะ พืชผักสวนครัวหรือผักต่างๆนะคะ ล้มตายมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ยายแมวจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาเสริมมาเพิ่มมาเติม พืชผักสวนครัวนะคะ เพื่อให้มีผักกินตลอดทั้งปีนะคะ ถึงแม้ว่าปีหน้าจะประสบอุทกภัยแบบนี้อีก ไม่ท่วมแต่น้ำขังแช่จนพืชผักของเราตายนะคะ เราก็จะปลูกใหม่นะคะเพื่อนๆ เพราะอะไรเราปลูกเขาตั้งแต่ตอนนี้นะคะ 2-3 เดือนเราก็เก็บกินได้นะคะ จนไปชนหน้าฝนอีกทีนะคะ ความเสี่ยงก็มีอาจจะไม่ท่วม พืชผักของเราอาจจะรอดต่อไปก็ได้นะคะ เราปลูกเขาครั้งเดียวเราเก็บกินได้ยาวนะคะ ไม่ต้องไปซื้อไปหานะคะ ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองเงินทองหลายๆครั้งนะคะ สิ่งที่จำเป็นในครัวเรือนของเราก็พืชผักเล็กๆน้อยๆนะคะ ผักกินใบพวกใบกะเพราโหระพาหรือว่าผักต่างๆนะคะมะเขือเอยอะไรเอยเราสามารถซื้อมาปลูกได้นะคะ บอกแล้วนะคะเพื่อนๆปลูกครั้งเดียวแล้วก็เก็บกินได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราจะมีอะไรมาปลูกบ้างไปค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าเราจะปลูกอะไรบ้างเพื่อนๆมาดูนะคะเนี่ยค่ะซากต้นมะเขือนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆมะละกอนะคะล้มระเนระนาดนะคะ แล้วในสวนนะคะสวนป่าก็ยังจะมีน้ำขังอยู่นะคะมะละกอเจอน้ำไม่ได้ค่ะเพื่อนๆแค่ 5-6 วันเท่านั้นนะคะ ก็ล้มตายนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะยังยืนต้นอยู่แต่อีกไม่กี่วันดูแล้วก็คงจะตายนะคะเห็นไหมคะล้มตายเป็นแถวเป็นแนวเลยค่ะเพื่อนๆเราจะต้องปลูกใหม่นะคะ เพราะว่ามะละกอเราก็ใช้อยู่เกือบจะทุกวันนะคะทำอะไรก็อร่อยนะคะ ยิ่งส้มตำนะคะแซ่บค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องเสริมเพิ่มเติมนะคะสำหรับพืชผักสวนครัวที่เราจำเป็นต้องใช้ต้องกินนะคะพริกเอยมะเขือเอยโหระพาใบกะเพรานะคะ ทั้งนั้นนะคะจำเป็นนะคะนึกอะไรไม่ออกก็ผัดกะเพราค่ะเพื่อนๆ ค่ะอย่างต้นกระเจี๊ยบนะคะ แช่น้ำนานๆก็ตายเหมือนกันนะคะเพื่อนๆหงิกๆงอๆนะคะ ค่ะมะเขือก็แช่น้ำนานก็มีสิทธิ์ตายนะคะ ตายบ้างนะคะ ก็ค่อนข้างจะตายนะคะเพื่อนๆค่ะบริเวณนี้ก็จะเป็นพวกใบกะเพราใบโหระพานะคะ แต่ตายเกลี้ยงนะคะ แช่น้ำนานไม่ได้นะคะ ตายหมดนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเมล็ดเขาตกนะคะ ต่อไปนะคะเขาจะขึ้นเยอะมากนะคะ บริเวณนี้ทั้งใบโหระพากะเพรานะคะ เราก็เก็บกินได้ยันช่วงถึงหน้าน้ำปีหน้านะคะเพื่อนๆกล้าปลูกเพราะว่ากลัวที่น้ำจะท่วมไม่ต้องกลัวค่ะเพื่อนๆปลูกไปเลยค่ะ เผลอๆน้ำไม่ท่วมเราก็จะมีพืชผักสวนครัวให้เรากินต่อไปนะคะ ผักที่เราจะมาปลูกวันนี้นี่ก็มีนี่ค่ะเพื่อนๆมะเขือค่ะยายแมวจะปลูกมะเขือเพราะมะเขือยายแมวตายหมดนะคะ แล้วก็มีพริกต้นหนึ่งนะคะ ที่ขุดมาจากบริเวณที่แช่น้ำนะคะ สาเหตุที่ไม่เพาะเองเพราะว่าการที่เราเพาะเองนะคะ ระยะเวลาก็จะยาวนานไปอีกนะคะ เพื่อนๆก็ซื้อเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงปลูกนะคะ ซ่อมแซมบริเวณที่เขาตายไปนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาปลูกกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราขุดหลุมเสร็จแล้วนะคะยายแมวก็จะใช้นี่ค่ะเป็นตัวช่วยนะคะ ปุ๋ยปรับสภาพดินหรือว่าสารปรับสภาพดินนะคะ ปรับสภาพดินของเรานะคะ ให้มีแร่ธาตุสารอาหารนะคะ ให้สมบูรณ์นะคะ ให้ เป็นดินที่ดีด้วยนะคะสำหรับสารตัวนี้นะคะ แล้วก็บำรุงต้นพืชได้นะคะ เราก็จะใส่รองก้นหลุมไปนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าใครที่ปลูกแล้วนะคะ เราสามารถโรยบริเวณโคนต้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะซึมลงไปเองนะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็ นำต้นพืชต้นไม้ของเราลงเลยนะคะ ไม่ต้องทิ้งให้อยู่หลายวันนะคะ ลงได้เลยค่ะ ค่ะปลูกผักไว้กินเองนะคะ ดีต่อเรานะคะ แล้วเราปลูกครั้งเดียวบำรุงเขาหน่อยให้งามนะคะเพื่อนๆต่อไปเราก็จะมีผักกินตลอดนะคะ ไม่ต้องไปซื้อไปหาให้สิ้นเปลืองเงินทองนะคะเพื่อนๆ อย่าคิดว่าใช้เวลานานกับการปลูกพืชผักนะคะ เพื่อนๆลองเผลอนะคะแป๊บเดียวนะคะ พืชผักของเราโตค่ะเพื่อนๆมีหญ้าก็ถอนออกบ้างเล็กน้อยนะคะ จะได้ไม่มาแย่ง อาหารของต้นพืชกินนะคะเพื่อนๆที่สำคัญนะคะ หลังจากปลูกแล้วเราจะต้องบำรุงเขาบ้างนะคะ มีเวลาก็มาบำรุงเขาสัปดาห์ละ1 ครั้งนะคะ หรือไม่มีก็เดือนละ2 ครั้งก็ได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะปลูกต่อไปนะคะ ขุดไว้หลายหลุมนะคะเพื่อนๆปลูกผักไว้กินเองดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ต้นสุดท้ายจะเป็นพริกนะคะเพื่อนๆ พอดีขุดไว้ตั้งแต่น้ำมานะคะ ขึ้นไปไว้บนบ้านกลัวน้ำท่วม ทีนี้คาดว่าก็คงฝนไม่ตกแล้วก็เลยเอาลงมาปลูกข้างล่างดีกว่า เขาจะได้งามนะคะ เพราะว่าพื้นที่กว้างๆเขาก็จะชอบ ที่กว่า ที่จะอยู่กับพื้นที่แคบๆนะคะ จะได้มีพริกกินนะคะเพื่อนๆ เวลาพริกแพงเราจะได้ไม่ต้องซื้อเขานะคะ มีของเราเป็นของตัวเองนะคะเพื่อนๆเก็บกินได้ตลอดค่ะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะหา หญ้าแห้งๆมากบถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ หรือฟางก็ได้นะคะ แล้วก็จะรดน้ำค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่เราปลูกใหม่ๆนะคะ เราควรหมั่นรดน้ำให้เขานะคะ2 วันรดครั้งหนึ่งก็จะดีนะคะ ให้รากเขาเดินให้รากเขาติดนะคะ หลังจากติดแล้วต่อไปเราก็ยืดระยะเวลานะคะ จาก2 วันครั้งก็เป็นสัปดาห์ละ1 ครั้งก็ได้ค่ะ บริเวณนี้ก็จะดีหน่อยนะคะ เพราะว่ามีร่มบ้างนะคะ เขาก็จะได้รับแสงแดดจะจัดน้อยหน่อยนะคะเพื่อนๆก็เป็นตัวช่วยให้เขาอย่างดีนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ การปลูกผักเพิ่มเติมเสริมนะคะ เพื่อเราเองนะคะ นี่ไม่ใช่เพื่อใครนะคะ เพื่อเราเองนะคะ จะได้มีผักไว้เก็บกินตลอดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ ปลูกผักไว้กินเองนะคะ ไม่ใช่เพื่อใคร เพื่อเราเองเลยค่ะ
And I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing right But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna